สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดในเรื่อง หก สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อขับเกียร์ออโต้ ถ้าทำพฤติกรรมพวกนี้ระวังเกียร์พังไม่รู้ตัว หนึ่ง. ออกตัวแรงกระชาก เร่งรอบจากเกียร์ว่าง การขับรถออกตัวกระชาก จนบางครั้งมีเสียงดังจากล้อที่เสียดสีกับพื้น ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเหยียบคันเร่งแรงตอนใส่เกียร์ D แต่หมายถึงการเร่งรอบเครื่องยนต์ในตำแหน่งเกียร์ว่าง แล้วใส่เกียร์ D โดยทันทีเพื่อให้รถพุ่งกระโจนออกด้วยความแรงอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะทำให้ชุดเกียร์และเพลาต้องรับแรงบิดอย่างรุนแรง อาจส่งผลให้เกียร์พัง และเกิดความเสียหายที่บานปลายได้ในระยะยาวได้ สอง. คิกดาวบ่อยเกินไป การคิกดาวคือการเหยียบคันเร่งจมมิด เพื่อให้เกียร์เปลี่ยนจากเกียร์สูง ลงมาเป็นเกียร์ที่ต่ำกว่า เพื่อเรียกแรงบิดสำหรับการเร่งแซง แต่ถ้าทำบ่อยเกินไป จะทำให้เกียร์ต้องรับภาระหนัก ซึ่งจากแรงบิด ซึ่งทำให้อายุการใช้งานสั้นลง โดยอาจไม่พังในทันทีทันใด แต่ก็ทำให้ชุดเกียร์เกิดการสึกหรอสูง สาม. เข้าเกียร์ว่างแล้วปล่อยรถไหล การปล่อยรถไหลโดยใช้เกียร์ว่างหรือเกียร์ N นั้น เป็นการทำร้ายชุดเกียร์อย่างมาก เพราะปั๊มของน้ำมันเกียร์จะหยุดฉีดจ่ายมาที่ชุดเกียร์ทำให้การหล่อลื่นของชุดเกียร์ลดลง เกียร์เกิดความร้อนและสึกหรอมากกว่าปกติ ซึ่งนำไปสู่ความเสียหายในระยะยาวได้ สี่. รีบเปลี่ยนเกียร์ขณะรถยังไม่นิ่งสนิท พฤติกรรมที่พบบ่อย คือการเปลี่ยนเกียร์ D ไปยังเกียร์ R หรือเกียร์ R ไปเกียร์ D เพื่อถอยหลังเข้าออกที่จอดรถอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชุดเกียร์และเพลาขับทำให้อายุการใช้งานสั้นลงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจากทั้งข้อ สาม และ สี่ สรุปได้ว่าการเปลี่ยนเกียร์ออโต้ทุกตำแหน่งทั้ง P R N D นั้นควรเปลี่ยนเมื่อรถหยุดนิ่งเท่านั้น ห้า. จอดรถด้วยเกียร์ P อย่างเดียวบนทางลาดเป็นประจำ ถึงแม้ว่าการจอดรถโดยใส่เกียร์ P นั้น เป็นการทำให้รถไม่ไหล แต่เราก็ไม่ควรจอดรถบนทางลาดชันด้วยเกียร์ P เพียงอย่างเดียว เพราะจะทำให้สลักเกียร์เกิดความเสียหายจากการรับน้ำหนักตัวรถเต็มๆ ซึ่งวิธีที่ถูกต้องคือ เมื่อจอดรถด้วยเกียร์ D หรือ R เสร็จแล้ว ควรดึงเบรกมือขึ้นจนสุดก่อน แล้วค่อยเข้าเกียร์ P โดยวิธีนี้จะทำให้การรับน้ำหนักรถจะถูกแบ่งเบา หรือไปที่เบรกแทนนั่นเอง หก. ลากรถแบบไม่ยกล้อที่ขับเคลื่อน การลากรถที่ถูกต้องปลอดภัยนั้น ควรลากด้วยการยกล้อที่ขับเคลื่อนขึ้นเหนือพื้น แต่หากมีความจำเป็นต้องลากโดยไม่ยกรถจริง ๆ ก็ควรใช้ความเร็วให้น้อยที่สุด อาจจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วไม่ควรลากเป็นระยะทางไกล เนื่องจากการลากรถเกียร์ออโต้แบบไม่ยกล้อขับเคลื่อนขึ้นเหนือพื้นนั้น จะทำให้เกิดความร้อนสูงในห้องเกียร์ ส่งผลให้เกียร์ได้รับความเสียหายตามมาได้ จำไว้เลยนะ ขับรถเกียร์ออโต้ต้องใช้ให้ถูก อย่าทำพฤติกรรมที่จะทำให้พังรถ ดูแลเกียร์ดีก็จะอยู่กับรถคู่ใจได้นานๆ หนึ่ง นาทีทำได้